เราก็เฝ้าดูนะคะ ดูไข่เขานะคะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ไข่นกกระแตแต้แวด หาหมอนก็ไม่เจอค่ะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นกกระแตแต้แวดของเราก็คลอดออกจากไข่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ สอง สาม แล้วตัวหนึ่งมานี่นะคะ ตัวหนึ่งเอาไปไหนแล้วคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตัวนี้เก่งแล้วนะคะ เดินออกมาจากรังแล้ว อึ๊บ นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปคืนรังนะ สองตัวซ่อนอยู่นะคะ ตัวนี้เก่งแล้วนะ จิกโกนะคะ จิกโก อันนี้ไม่น่าจะแตกนะคะ อ๋อ เสียงร้องนะคะท่านผู้ชม ไข่นี้มีเสียงร้องอยู่นะคะ นี่นะคะ รังนกกระแตแต้แวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะ ดูสิคะ มันซ่อนมันไม่กระดุกกระดิกเลยนะคะ ดูรังของเขานะคะ นึกว่าไม่ได้นะคะ ตัวนี้ ได้นะคะ เสียงร้องจิ๊บจิ๊บอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เสียงแม่เขานะคะร้อง เดี๋ยวเราตามวัวไปดูนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายผู้ชมชมนะคะ เรามาเลี้ยงวัวเจอบ่อยๆนะคะ จนวันนี้มันคลอดแล้วค่ะ สอง สองวันก่อนนั้นเรามาฟังดูเสียงร้องจิ๊บจิ๊บอยู่สามตัวนะคะ และตอนนี้นะคะ น้องหมาของเราก็มาใกล้รังของกระแตแต้แวดนะคะ พ่อกับแม่ของเขากำลังปกป้องรังนะคะ อันนี้หมาของเราไม่เป็นไรนะคะ มันจะไม่ค่อยดุนะคะ ก็จะเป็นการเล่นกับกระแตแต้แวดนะคะ ของนกกระแตแต้แวดนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูนะคะ ดูดูมันความดุของมันนะคะ มันแต่กับคนไม่เท่าไหร่นะคะ
จะหลอกล่อ
เนี่ยค่ะ มันจะไล่ให้หนีจากไกลจากรังนะคะ
อืมจากลูกของมัน
วัวของเราก็จะอยู่ไกลๆนู่นนะคะ รังของเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่ใกล้ๆนี่นะคะ ดูมันโฉบ โฉบเจ้าตาหยืดของเรานะคะ จุด
ไปนกมัน
เห็นไหมคะ ให้ผู้ชมชมไปเรื่อยๆนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ อาจจะถ่ายทำดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ นกมันไวนะคะ เห็นไหมคะ พ่อแม่นะคะ ช่วยกันปกป้องรังนะคะ
อะไรนะคน
มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
นอนเลยกันนะ อ๋อไก่จิกหัวแล้ว
นะคะ มันจะไล่ประมาณนี้นะคะไล่ตีหมาของเรานะคะ
ไม่จิกหัวเลย
แต่ไม่เป็นไรนะคะไม่โดนนะคะ สุนัขของเราพวกนี้จะไม่ดุนะคะไม่ดุไม่เป็นอะไรกับนกนะคะเจอรังเจออะไรเขาก็ไม่ทำอะไรนะคะ
ฝาก ฝากกดไลค์
แต่เราก็ระวังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ